ป้ายเตือน Breaking เฟดลดดอกเบี้ย 0.5 ย้ำว่าเศรษฐกิจสหรัฐแข็งแกร่ง ไม่คิดว่าจะเกิด recession แต่มีความกังวลเล็กน้อยจากตัวเลข Nonfarm ที่สูงกว่าคาดมากเครื่องหมายอัศเจรีย์2อัน มุติกระดาษหัวเหลี่ยมคณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงินของสหรัฐ มีมติ 11 ต่อ 1 เสียง ให้ลดอัตราดอกเบี้ยลง 0.5% สู่ระดับ 4.75-5.0% ซึ่งเป็นการลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกในรอบกว่า 4 ปี มุติกระดาษหัวเหลี่ยมมิเชลโบแมนผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจนี้ และสนับสนุนการลดดอกเบี้ยเพียง 0.25% ซึ่งเป็นการไม่เห็นด้วยครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2022 มุติกระดาษหัวเหลี่ยม .plot ของการคาดการณ์อัตราดอกเบี้ยแสดงให้เห็นว่าเจ้าหน้าที่เฟดคาดว่าจะลดอัตราดอกเบี้ยอีก 1% ภายในสิ้นปี ซึ่งหมายถึงการลดลงอีก 0.25% 2 ครั้ง หรือ 0.5% 1 ครั้ง มุติกระดาษหัวเหลี่ยมคาดการณ์อัตราดอกเบี้ยสำหรับปี 2025 ลดลงเหลือ 3.4% จาก 4.1% ในเดือนมิถุนายน ซึ่งแสดงถึงการปรับลดอีก 4 ครั้งในปีหน้า มุติกระดาษหัวเหลี่ยมแถลงการระบุว่าคณะกรรมการมีความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าที่จะสนับสนุนการจ้างงานสูงสุด นอกเหนือจากการทำให้อัตราเงินเฟ้อถึงเป้าหมาย 2% มุติกระดาษหัวเหลี่ยมในการพิจารณาปรับดอกเบี้ยเพิ่มเติม เจ้าหน้าที่จะประเมินข้อมูลเศรษฐกิจแนวโน้มที่เปลี่ยนแปลง และความสมดุลของความเสี่ยง มุติกระดาษหัวเหลี่ยมเฟดปรับข้อความระบุว่าการเพิ่มขึ้นของการจ้างงานช้าลง และอัตราเงินเฟ้อมีความคืบหน้าเพิ่มเติมในการบรรลุเป้าหมาย 2% แต่ยังคงอยู่ในระดับสูง มุติกระดาษหัวเหลี่ยมเฟดมีความมั่นใจมากขึ้นว่าอัตราเงินเฟ้อกำลังเคลื่อนตัวไปสู่เป้าหมาย 2% อย่างยั่งยืน มุติกระดาษหัวเหลี่ยมความเสี่ยงในการบรรลุเป้าหมายการจ้างงานและอัตราเงินเฟ้ออยู่ในระดับสมดุลโดยประมาณ มุติกระดาษหัวเหลี่ยมเฟดปรับคาดการณ์ GDP ในปีนี้ลงมาเป็น 2.0% จาก 2.1% และอัตราว่างงานในปีนี้ปรับขึ้นเป็น 4.4% มุติกระดาษหัวเหลี่ยมปรับคาดการณ์ Core PCE ปีนี้ลงจาก 2.8% เป็น 2.6% ไมโครโฟนช่วงตอบคำถาม พาวเวลย้ำว่าเฟดไม่ได้ behind the curve การตัดสินใจจะเป็นแบบ meeting by meeting และการลดดอกเบี้ยครั้งละ 0.5% ไม่ใช่บรรทัดฐาน เครื่องหมายอัศเจรีย์2อันพาวเวลพูดถึงตัวเลข Nonfarm ว่า ต่ำกว่าความเป็นจริง เพราะตัวเลข QCW มีการปรับลดลงทุกเดือน โดยเฉลี่ย 67,000 ตำแหน่ง กราฟที่มีเส้นแนวโน้มเพิ่มขึ้น กราฟที่มีเส้นแนวโน้มลดลงตลาดหุ้นปรับตัวบวกแรง หลังเฟดประกาศลดดอกเบี้ยแต่ปรับตัวลงระหว่างพาวเวลแถลง ยิงธนูเข้ากลางเป้าความเห็นส่วนตัว การลดดอกเบี้ย 0.5% แสดงให้เห็นว่าเฟดมีความกังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจตลาดหุ้นอาจบวก ในตอนนี้แต่ไม่ควรซื้อและราคาเพราะสาเหตุที่เฟดลดดอกเบี้ยคือข้อมูลแรงงานชะลอตัวลงเร็วนั่นเอง ตลาดหุ้นจะเป็นยังไงต่อ 1. หากเฟดทำ soft landing ได้ตลาดหุ้นจะไปต่อนำโดยหุ้นตัวเล็กและหุ้นอื่นๆ 2. หากเฟดทำ soft landing ไม่ได้ตลาดหุ้นจะปรับฐาน ส่วนตัวให้โอกาส 50-50 ถ้าไม่อยากลุ้นเยอะแนะนำหุ้น Defensive อย่าง Healthcare Utilities และ Consumer Staples ครับปล Reaction ของตลาดคือบวกตอนแรก แต่พอพาเวลแถลงตลาดกลับลงมาปิดลบครับ